สวัสดีครับ ฮาวผู้สิทธิ์เกียรติคุณเนอร์ เป็นคนบันเตอร์ ลูกภาษาคอนช่วงนี้เป็นการนำเสนอภาษาพวนมื้อละคำ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เขาจะมา ลม กับอาจารย์ภาษาพวนมื้อละคำ
ครับ อ๋อ
กับอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องของเอ่อสำนวนสุภาษิต
อืม
ไทยพวนบ้านฮาเซียว มีอยู่สองช่วงเนี่ยอาจารย์นะช่วงแรกขอลมเรื่องภาษาพวนมื้อละคำก่อนนอ นะ
แม่
ภาษาพวนมื้อละคำอะมื้อนี้จะเสนอคำว่าพี่เหลือดีอาจารย์ มื้อนี้จะเสนอคำว่าสู้หาง คำว่าสู้หาง เอ่อแปลว่าพี่เหลือ
มันเป็น
แล้วเพิ่นเซอร์อย่างเหนือแด
มันเป็นลักษณะคำผสมในภาษาพวน
อ๋อ
คือคำว่าสู้กับคำว่าห้างเอามารวมกัน
อ่า อ๋อ
พอรวมความแล้วก็ความหมายของคำว่าสู้นี้หมายถึง คนรักในภาษาไทย
อ๋อ
เออแต่คำว่าห้างน่ะหมายถึงเลิกลากันในภาษาไทย
อ๋อ
เออ
บ่แม่นคำว่าชู้ที่แปลว่าผิดลูกเผียพูดผิดลูกผัวลูกเมียเพิ่นบ่
ถ้าภาษาไทย ถ้าภาษาไทยนี้ชู้มันจะหมายความว่าคนที่เรียกว่ามา
เออ
เอ็ดบ่ช่องบ่ใส่กาคู่ของเพิ่น
เออ
ที่สมัยนี้เพิ่นฮ้องทั่วไปว่ากิ๊ก
โอ้ยกิ๊กนะอาจารย์เซอร์คำนั่นเนาะทันสมัยเนาะ
ฮะ เออเออ เออ
เออ
กิ๊กนั่นแหละ
เออ
ห้างหมายถึงเลิกลากัน
อ๋อ
ทีนี้พอมารวมเป็นฮูซะฮูอ่าสู่ห้างปั๊บก็หมายถึง คนรักที่เลิกลากัน
เออยังเป็นคนรักอยู่แม่นบ่
รวม ยังฮักกันอยู่
เออแล้วมองหน้ากันได้บ่
ยัง ยังมึงอ่ามองหน้ากันได้
<laughs> มาคบกันอยู่แล้วยังมองหน้ากันติดบ่
เออเออเออ ชูห้างคือ คนรักเก่าหรือแฟนเก่าจ้า